ไทยเดินหน้าไม่ได้ หาก ไม่มีอธิปไตย รวมทั้งรัฐบาลถ้าไม่มีอำนาจจริงๆก็ไม่สามารถที่จะนำพาประเทศไปสู่จุดมุ่งหมายที่จะทำมาให้ประชาชนคนไทยทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับไทยเดินหน้าไม่ได้หากรัฐไม่มีอำนาจ ประเทศ ไม่มี อธิปไตย เราเพิ่งได้รัฐบาลใหม่สดๆร้อนๆนะครับรัฐบาลมิกกี้เมาส์ ถามว่ารัฐบาลมิกกี้เมาส์เนี่ย มีอำนาจ จริงๆหรือเปล่า ส่วนมากเราจะ คาดหวังรัฐบาลใช่ไหมฮะเข้ามาเอ๊ะจะบริหารเศรษฐกิจยังไงนำพายังไงให้เศรษฐกิจไทยฟื้นเพราะว่าเรากำลังเข้าสู่วิกฤตเศรษฐกิจ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องปัญหาพรมแดนกับทางด้าน กัมพูชาใช่ไหมครับ คำถามคือรัฐบาลนี้มีอำนาจอยู่ในมือหรือเปล่า ใครบอกว่ารัฐบาลนี้มีอำนาจจริงๆ ผมว่าไม่มี ไม่มีเพราะอะไรเพราะว่าทุน ประเทศเนี้ยอยู่ในมือของทุนใหญ่ นายทุนใหญ่ เพราะฉะนั้นรัฐบาลที่เข้ามาส่วนมากเกือบจะทั้งหมดเลยตลอดระยะเวลา หลายสิบปีที่ผ่านมาที่เราอยู่ในระบบประชาธิปไตยรัฐบาลจะเอื้อนายทุน มากกว่าที่จะบริหารราชการแผ่นดินเพื่อผลประโยชน์ของ ส่วนรวมที่แท้จริงนะครับเพราะฉะนั้น ในเมื่อทุนทุนใหญ่ อำนาจกับทุนมันเป็น เหรียญคนละด้านหัวกับก้อย ถ้าไม่มีทุน ก็จะไม่มีอำนาจ ถ้าไม่มีอำนาจ ก็จะไม่มีทุน รัฐบาล นี้ไม่มีอำนาจเพราะว่า ทุนอยู่อีก ที่หนึ่ง หรือว่าอยู่กับที่นายทุนใหญ่เพราะฉะนั้นเองรัฐบาลที่ผ่านมาก็จะเอื้อ นายทุนใหญ่ มากกว่า ดำเนินนโยบายนะครับเพื่อประโยชน์ของประชาชน ที่แท้จริงตอนนี้เราไปดูเสถียรภาพของทางด้านการเมืองเราไม่มีเสถียรภาพรัฐบาลก็รัฐบาลเสียงข้างน้อยใช่ไหมครับ ไม่รู้จะไปเมื่อไหร่อยู่สี่เดือน แล้วจะไปบริหารประเทศได้อย่างไรสสก็ย้ายพรรคกันเป็นว่าเล่น แค่เลือกตั้งที่ผ่านมาเราก็มีนายกสามสามคนแล้วเนี่ยไม่มีเสถียรภาพ ไม่เหมือนจีนไม่เหมือนประเทศอื่นๆเนี่ยที่ผู้นำเขาเนี่ยอยู่ยาวพออยู่ยาวก็สามารถที่จะดำเนินนโยบายได้อย่างต่อเนื่อง พอทุกอย่างมันอ่อนแอหมดใช่ไหมฮะรัฐบาลอ่อนแอ เศรษฐกิจอ่อนแอระบบการเมืองอ่อนแอสังคมอ่อนแอ วัฒนธรรมอ่อนแอ ความมั่นคงของชาติก็อ่อนแอตามลงไปด้วย พออ่อนแอลงก็จะเปิดโอกาสให้ เกิดปัญหาอะไรต่างๆทั้งหลาย นะชายแดน ต่างชาติเข้ามาครอบงำ และท้ายที่สุดมาประชาชนคนไทยก็จะประสบกับหายนะ เรามาดูตัวอย่าง บทเรียนของ ทางด้านรัสเซีย วิธีแก้ไขปัญหานะครับผมว่าให้ดูตัวอย่าง ของปูตินว่าเขา แก้ไขปัญหาประเทศอย่างไร ช่วงที่หลังจากที่โซเวียตล่มสลายจักรวรรดิโซเวียตล่มสลายหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ บอริส เยลซินก็เป็นประธานาธิบดีคนแรกของรัสเซีย คนสุดท้ายของของสหภาพโซเวียตคือ มิคาอิล โกร์บาชอฟคนนั้นเป็นคนขายชาติเป็นไส้ศึกแล้วก็ขายชาติ ปล่อยให้สหภาพโซเวียตล่มสลายพอล่มสลาย แตกแยกออกเป็นสิบห้าประเทศเหลือแต่รัสเซียอย่างเดียวบอริสขึ้น ขึ้นท่ามกลาง กลุ่มคนที่ นายทุนใหญ่ ฝรั่งจะเรียกพวกนายทุนของรัสเซียว่าพวกโอลิการ์ หรือว่าเจ้าสัว มีอยู่เจ็ดคน พวกนี้เจ็ดคนเนี้ย control ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของทางด้านรัสเซียสมัยนั้นคิดดูกันแล้วกัน ยึดอำนาจรัฐหมด เยลซินเป็นแค่หุ่นกระบอก ขึ้นมามีอำนาจหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง อยู่ไปถึงหนึ่งเก้าเก้าเก้า เดี๋ยวดู เขาเรียกว่าแก๊ง เจ้าสัวทั้งเจ็ด เจ้าพ่อทั้งเจ็ด พวกนี้ control ควบคุมอุตสาหกรรมหลักๆของประเทศรัสเซีย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันอุตสาหกรรมอะไรต่างๆทั้งหลาย banking รวมทั้งสื่อด้วย พวกนี้รวยขึ้นมาเพราะว่าอะไรได้เงินจากนอกส่วนมากจะเป็นกลุ่มยิวทั้งนั้นที่ได้เงินจากสนับสนุนจากข้างนอกแล้วเงินที่ตัวเองได้เนี่ยไปให้รัฐบาลกู้เพราะว่ารัฐบาลรัสเซียแถงถังแตกกู้เพื่ออะไรกู้เพื่อจะแลกกับหุ้นที่มีอยู่ในรัฐวิสาหกิจ ทำให้พวกนี้โอ้โหเป็นเจ้าของอุตสาหกรรมหรือว่ารัฐวิสาหกิจอะไรต่างๆทั้งหลายของรัสเซียเกือบจะทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับถึงจะ control ได้ นี่คือยุคที่ตกต่ำที่สุดของทางด้านรัสเซียในขณะที่ประชาชนโอ้โหเข้าแถวเพื่อจะ รับขนมปังอ่ะเศษขนมปังอ่ะแต่ว่าพวกนี้เนี่ยรวยมหาศาลและพวกนี้ control แก๊งทั้งเจ็ด เดี๋ยวประเทศไทยถ้าเกิดไม่ทำอะไรนะก็จะไปไปในลักษณะนี้ต่อไป เยลซินอยู่ตั้งแต่นี่เยลซินนะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ห้าปีหนึ่งเก้าเก้าหกก็เลือกตั้งใหม่พวกเจ้าสัวนี่ก็เลือกตั้ง ให้เงินสนับสนุนเยลซินเห็นไหมเยลซินขึ้นมามีอำนาจได้ด้วยเงินของพวก นายทุนใหญ่ ก็เหมือนรัฐบาลนะ รัฐบาลมิกกี้เมาส์ที่ผ่านมาก็รู้สึกนายทุนใหญ่ก็ให้เงิน เหมือนกัน พอหนึ่งสองปีสองพันไอ้พวก เจ้าพ่อเจ็ดคนเนี่ยก็ให้เงินสนับสนุนปูติน เพื่อที่จะต่อยอดธุรกิจของตัวเองใช่ไหม ปูตินก็ขึ้นมามีอำนาจด้วยพวกพวกนี้นะครับ มีหนึ่งในผู้นำของพวกเจ้าพ่อเจ็ดคนนี้บอกว่าเขาเป็นคนสนับสนุนให้ปูตินขึ้นนั่นเองแต่ปูตินเนี่ยมีปรัชญาที่ชัดเจน นะครับปรัชญาของเขาก็คือว่า พวกอภิมหาเศรษฐีนี้ สามารถรักษาความมั่งคั่งไว้ได้ แต่ต้องไม่ยุ่งกับการเมือง ตอนปูตินขึ้นมามีอำนาจแทนที่เขาจะทำตามอำนาจทุนที่สนับสนุนให้เขาขึ้นมา ปูตินหักเลย หักเพื่อประเทศ เขาเรียกพวก นายทุนใหญ่ ส่วนมากจะเป็นจิวเนี่ยตัวต่อตัวเลย ว่าจะเอาไงกัน ถ้าหาก ไม่พอใจสิ่งที่เขากำลังจะทำบริหารประเทศนี้ก็หอบเงินหอบทองหนีไปก็ไม่ว่าอะไรกัน เงินทองที่มีอยู่มาทั้งหมดเนี่ยที่ปล้นประเทศรัสเซียมาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่ากันเก็บเอาไว้ แต่ขออย่างเดียว หนึ่ง อย่ามายุ่งกับการเมือง อย่ามายุ่งกับการเมืองนี่คือเด็ดหัวเด็ดตีนขาดเลย สอง จ่ายภาษีให้ถูกต้อง สาม ดูแลประชาชนไม่ใช่ดูแลประชาชนดูแลพนักงาน บริษัทโรงงานของคุณให้ดีๆ คำถามคือ เจ้าสัวทั้งเจ็ดหรือว่านายทุนทั้งเจ็ดนี่ยอมหรือไม่ยอม ยอมไหม ไม่ยอม มีใครบ้างยอม พอไม่ยอมปุ๊บจบสวยหรือไม่สวยอ่ะเดี๋ยวเราดูกัน นี่เห็นไหมปูตินเรียกหนึ่งในเจ้าสัวคนนี้รับเงินจากรัสชัยนะเป็นตัวแทนของรัสชัยพวกนายจิวธนาคารมา ชื่อมิคาลโคดอฟสกี้เจ้าพ่อน้ำมัน เขาเรียกแต่ละคนมาเจรจา ว่ารวยแล้วเก็บเงินไว้ได้แต่ต้องจ่ายภาษีให้ถูกต้องดูแลพนักงานให้ดีและก็ที่สำคัญก็คือต้องไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองแต่อันนี้ไม่ยอม ผมอยากเห็นมิกกี้เมาส์เรียกหนึ่งใน นายทุนใหญ่มาในลักษณะนี้แบบมากกว่าว่าโอเคตอนนี้ผมจะบริหารประเทศให้ดีแล้วนะแต่ขอให้คุณอย่ายุ่งกับการเมืองได้ไหม ถ้าผู้นำคนใดทำแบบปูตินแบบนี้ได้รับรองเลยประเทศไทยจะพลิกหรือว่าจะฟื้นแต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ มันก็จะวนเวียน แบบในลูปเดิมนะครับ ตามธรรมชาติของคนนายทุนใหญ่ที่รวยพอรวยไปแล้วเนี่ย ก็จะเข้าไปแทรกแซงทางด้านการเมืองเพื่อจะ protect ความมั่งคั่งของตัวเองไม่ใช่ protect อย่างเดียวนะเพื่อจะขยายความมั่งคั่งตัวเองให้มากขึ้นไปอีกเห็นไหมไอ้ไอ้และความมั่งคั่งของเขาเนี่ยมันก็ขัดผลประโยชน์ของประเทศ นี่คือหลัก ง่ายๆแต่คือประเทศไทยเราไม่เคยมีใครพูดถึงปัญหาแบบนี้เหรอ เออแก้ไขปัญหาประเทศยังไง เออ เออแก้รัฐธรรมนูญ แก้รัฐธรรมนูญแล้วจะทำให้รัฐบาลรวยขึ้นหรือเปล่าผมสนใจอย่างเดียวเรื่องเงินน่ะ ทำไงรัฐบาลรวยถ้ารัฐบาลรวยมันจะแก้ไขปัญหาได้แต่อย่าไปแก้ เออ อืมปรับระบบราชการ ปฏิรูปราชการเนี่ยปฏิรูปแล้วแล้วไงรัฐบาลจะรวยขึ้นยังไงเพราะว่าข้าราชการเนี่ยเขาก็อยู่ที่เขาอยู่กับทุนถ้ารัฐบาลรวยจริง นายทุนไม่เข้ามาเกี่ยวข้อง ข้าราชการก็จะทำตามนโยบายของรัฐบาลแต่ตอนนี้ข้าราชการไม่มีทางทำงานนโยบายของรัฐบาลข้าราชการจะทำตาม สิ่งที่ทุนใหญ่ที่อยู่ข้างนอกอิทธิพลที่เข้ามาแทรกแทรกซึมเกือบอยู่ทุกหย่อมย่าที่ทำประเทศไทยตอนนี้เดินไปไหนมาไหนไปไปไม่รอดนะครับกูรูชำแหละโครงสร้างประเทศไทยชี้ทางรอด อันนี้ผมไม่ได้อ่านรายละเอียดนะ แต่ผมว่าไม่น่าจะถูกต้องนะ เวทีสัมมนาสภาพัฒน์ผู้เชี่ยวชาญชี้ปัญหาหลักของประเทศอยู่ที่ระบบราชการที่ล้าสมัยเห็นไหมเมื่อกี้ผมพูด ระบบราชการไม่ได้ล้าสมัย แต่เพราะ ถูกทุนโดมิเนต รัฐบาลอ่อนแอ เมื่อรัฐบาลอ่อนแอรัฐบาลไม่มีทุนข้าราชการก็เลยไม่กลัวรัฐบาลเพราะรู้ว่ารัฐบาลเดี๋ยวก็ไปแล้ว ใช่ป่ะ นี่ผมว่าเขาวิเคราะห์ไม่ค่อยจะถูกนะ ระบบราชการมีประสิทธิภาพต่ำไม่ผมว่าไม่น่าจะต่ำโอ้โหรัฐบาลเรา ตำรวจเรายิ่งเก่งโจรจับได้หมดเลย ไม่มีอะไรที่ใต้ฟ้าที่ตำรวจไทยทำไม่ได้